สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัทที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์คู้ขวาหนองจอกค่ะ วันนี้นัทนะคะจะพาไปชมรถสวยๆนะคะ สภาพดีๆ แต่อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนัทด้วยนะคะ นัทจะพาไปรู้จักกับคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะพี่ Single Long Entry Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้นะคะจะให้มาพร้อมกับโฉมหน้าสุดฮิตเลยค่ะพี่โฉมหน้าหมูป่านะคะนี่มาพร้อมกับสีเทานะคะคันนี้จะเป็นสีเทา standard เลยนะคะพี่นี่กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ช่องระบายลมช่องรับลมก็เหมือนกันนะคะ พี่เป็นสีดำเหมือนกันตัดกับตัวโครเมียมนะคะ ที่เป็นโลโก้ของเขานะคะนี่ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนเนาะไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ พี่แต่ว่าคันนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ แต่สามารถไปเสริมเติมแต่งได้เลยค่ะนี่ตรงเขี้ยวหมูป่าเขาตรงนี้นะคะ สามารถเสริมเป็นไฟตัดหมอกได้เลย หรือว่าใครที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องใช้ไฟตัดหมอกก็ไม่จำเป็นต้องเสริมก็ได้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะล้ำเลิศของเราให้มากับล้อ ที อี สามเจ็ด นะคะ พี่เป็นล้อคู่หน้านะคะ พร้อมกับยางปีใหม่ๆดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนี่ด้านข้างของตัวรถนะคะคันนี้นะคะ กระจกนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พี่นี่แมทกันสุดๆไปเลยนะคะ โลโก้โครเมียมนะคะ จะเป็นคำว่า Hilux เป็นชื่อรุ่นของเขาเลยนะคะ พี่คันนี้นะคะจะยังไม่มีกันศาสตร์มาให้นะคะ จะสามารถไปเสริมเติมเพิ่มได้เหมือนกันเนาะนี่เดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะคันนี้นะคะจะเป็นระบบกระจกไฟฟ้าให้แล้วนะคะ พี่นี่ดอกลำโพงแน่น ๆนะคะ ใครที่ต้องการฟังเพลงไปด้วยขับรถไปด้วยก็ไม่มีปัญหาเลย และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะพี่ค่ะไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะเขาจะเป็นพวงมาลัย power อยู่เนาะสี่ก้านนะคะพี่ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอระบบทัชสกรีนอ่าระบบทัชสกรีนนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของอ่าการปรับแอร์นะคะ จะเป็นการปรับแบบอนาล็อกอยู่นะคะพี่นี่สามารถปรับเพิ่มได้เลยนะคะ นี่ได้ยินไหมลำโพงนะคะ เสียงแน่นๆแบบนี้เลยค่ะพี่อ่านี่คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ manual นะคะพี่หก speed ให้แล้วนะคะนี่สามารถวิ่งงานกันได้แบบยาวๆเลยนะคะนี่อ่านี่ไฟติดทุกดวงนะคะพี่อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนิดนึงนี่ไฟติดให้ไฟติดทุกดวงนะคะ ระบบการใช้งานไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะสีดำนะคะ พี่ภายในเป็นสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าด้านบนนะคะจะเป็นสีเบจเนาะสีคล้ายๆกับตัวรถนะคะนี่เดี๋ยวจะพาไปดูเม็ดอาร์ตกันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะอย่างที่รู้ๆกันอยู่ล้ำเลิศของเราไม่ขายรถที่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะพี่นี่เม็ดอาร์ตนะคะ ยังเรียงสวยครบอยู่นะคะ สีเม็ดอาร์ตนะคะ กับสีของด้านบนก็ยังเป็นสีเดียวกันนะคะ สีด้านตัวรถเนาะ นี่อึ๊บ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ตู้ทึบของเรานะคะ รถกระบะตู้ทึบเชิงพาณิชย์ต้องที่นี่เท่านั้นนะคะ พี่ตู้ทึบตัดใหม่สองเมตรสิบนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถกันดีกว่า ภายใน ขออภัยนะคะ ภายในตู้เนาะไม่ใช่ภายในตัวรถ ภายในตู้นะคะ จะเป็นไม้อัดสี่มิลนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตู้ตัดใหม่เนาะไม่มีการรั่วซึมแน่นอนแม็กไลเนอร์เราก็ใส่ให้ใหม่นะคะ พี่นี่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ และด้านหลังของเขานะคะ เดี๋ยวพาดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นโลโก้ของเขาเป็นสีโครเมียมเนาะ Toyota Hilux แล้วก็ Hilux Revo นะคะพี่นี่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลย และที่สำคัญช่วงล่างของคันนี้นะคะ เสริมแหนบให้ด้วย นี่พร้อมบรรทุกแบบจุกๆกันเลยนะคะ พี่ใครที่จะเอาไปวิ่งงานต้องใช้บรรทุกหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถบรรทุกได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย และพูดถึงเรื่องของการบรรทุกนะคะ คันนี้นะคะเราให้มาพร้อมกับล้อกระทะผ่าค่ะ เป็นยางมิชลินนะคะ เอ็กซ์ ซี ดี สอง ยางบรรทุกนะคะ ใครจะใครที่เป็นสายบรรทุกนะคะ ต้องรู้ดี รู้อย่างแน่นอนเลยนะคะ พี่ว่ายางเนี้ยมันใช้สำหรับบรรทุกจริงๆ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูภายในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า เผื่อใครจะแบบว่าเออรถสวยทั้งคันเลย ห้องเครื่องจะสวยไหม สวยอย่างแน่นอนเลยนะคะพี่ อึ๊บ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ นี่ฝาครอบเครื่องนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ พี่ไม่มีรอยไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มหรืออะไรอย่างนี้แน่นอนนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของแผ่นเพจกันบ้างดีกว่า แผ่นเพจนะคะ ที่ยืนยันว่ารถของเราอ่ะไม่มีการปรับแต่งหรือว่าอะไรอย่างนี้มาแน่นอนนะคะ พี่ นี่แผ่นเพจเราก็ยังอยู่ครบสามารถตรวจสอบได้เลย แบตเตอรี่นะคะ ก็เป็นแบตลูกใหม่นะคะ พี่นี่ป้ายก็ยังอยู่ครบนะคะ ในส่วนของคานนะคะ พี่คานหน้านะคะ เป็นคานหน้าแบบเดิมๆเลย ไม่มีการแบบ ตัดแต่งหรืออะไรอย่างนี้มาแน่นอนนะคะ ตัวเม็ดอาร์ตหรือว่าตัวสัญลักษณ์นี้ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ พี่นี่น็อตไม่มีขยับนะคะ แล้วก็อ่ะภายในส่วนของด้านบนกันบ้างดีกว่า สติกเกอร์จากโรงงานนะคะ ของเราก็ยังอยู่ครบเนาะเม็ดอาร์ตทุกเม็ดนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยน็อตไม่มีขยับอย่างแน่นอนนะคะฉนวนกันความร้อนเราก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจคันนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝานิดนึง ใครนะคะที่กำลังสนใจคันนี้อยู่นะคะคันนี้นะคะ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า นัดยินดีให้บริการค่ะ